อัปเดตเป๋าตังเวอร์ชั่น สิบจุดสามสองจุดศูนย์ ไม่ได้ต้องทำอย่างไร คลิปนี้ก็จะมาแนะนำกันนะคะว่าถ้าเราเข้าอัปเดตที่แอปเป๋าตังไม่ได้เราต้องทำอย่างไรนะคะ พอเราอัปเดตเสร็จแล้วแล้วเราเข้าเป๋าตังไม่ได้ มีวิธีแก้ไขอย่างไร เมื่อเราอัปเดตเป๋าตังเสร็จแล้ว มันก็จะมีปุ่มเปิดให้เรากดเข้ามาที่แอปเป๋าตังนะคะ พอเวลาเราเข้ามาแล้ว มันก็จะไม่สามารถที่จะเข้าแอปเป๋าตังได้ สาเหตุนี้อาจจะเกิดจากว่ามีผู้คนจำนวนมากที่จะเข้าไปในอัปเดตและเข้าแอปเป๋าตังนะคะ ก็คือเกิดการแย่งกันเข้าไป มีคนจำนวนมากก็เลยทำให้ระบบค้างและระบบรวนไม่สามารถเข้าได้นะคะ ถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้นะคะ ก็แก้ไขตามนี้นะคะ ให้เรากดที่ปุ่มสี่เหลี่ยมที่มีวงกลมสีส้มวงไว้นะคะ กดเข้าไป มันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะคะ ก็คือโทรศัพท์ของเราสามารถที่จะเปิดหน้าจอได้หลายหน้าจอนะคะ ก็ให้เรากดที่กากบาทที่มีวงกลมสีส้มวงอยู่นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราทำการเข้าที่แอปเป๋าตังใหม่อีกครั้งนะคะ พอเรากดแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าแอปเป๋าตังเหมือนเดิมนะคะ ก็ให้เราเข้ารหัสเหมือนเดิมอีกครั้งนะคะ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเข้าได้นะคะ ถ้ายังเข้าไม่ได้ก็ให้กลับไปเริ่มที่ขั้นตอนที่หนึ่งใหม่นะคะ เพราะว่ามีคนจำนวนมากที่เข้าใช้แอปพร้อมกับเรานะคะ บางครั้งก็อาจจะเข้าได้ บางครั้งก็อาจจะยังเข้าไม่ได้ ก็ต้องกดแบบนี้เรื่อยๆค่ะ หรือไม่ก็ต้องหาเวลาที่มีคนใช้แอปไม่มาก ก็คืออาจจะเป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะ ที่คนไม่ได้เข้าใช้งานกันนะคะ ลองเข้าไปกดกันได้นะคะ แต่ถ้าเราเข้าแอปได้แล้วก็ให้เรามากดที่ปุ่ม G Wallet เลยนะคะ เพื่อเข้าไปสู่หน้าเมนูเราชนะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วก็จะมีเมนูเราชนะเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งเมนูนะคะ ก็ให้เรากดที่เมนูเราชนะเพื่อยืนยันตัวตนเลือกเลือกจังหวัดได้เลยนะคะ ส่วนขั้นตอนการกดยืนยันตัวตน ก็ไปดูในคลิปที่เคยทำไว้ได้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ โปรดกดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ